ครับสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวรถอีแตนมือสองนะครับผม ก็ได้มาราคาไม่แรงนะครับเผื่อใครอยากจะเอาไปใช้งานต่ออันนี้ผมก็ขายนะครับ นะ ก็ ขายห้าหมื่นแปดนะครับผม ห้าหมื่นแปดพร้อมเครื่องไปเลยนะครับผมหรือว่าถ้าจะแยกเครื่องก็ขายอยู่สี่หมื่นห้านะครับ ก็ เป็นอีแตนเกียร์ slow นะผมจะมีเกียร์ slow มาด้วยนะ เอาไปบรรทุกใช้งานหนักๆนี่สองเกียร์นะครับผม สองเกียร์นะทุกคนนี่ครับ อันนี้เกียร์หลักครับผมเกียร์ slow อยู่ข้างในนะนี่ <coughs> ลูกของเขานะครับผมเป็นเกียร์ slow นะครับ ก็ใช้งานปกตินะผม นะใช้งานปกติไม่มีปัญหาอะไร ตัวเกียร์นี้เขามีได สตาร์ทมาในตัวนะครับผมมันไม่ต้องเกี่ยวกับเครื่องก็ได้ ลูกค้ามีเครื่องอยู่แล้วก็เอาเครื่องวางก็ ไปเดินระบบไฟใส่แบตเตอรี่ใส่อะไร สตาร์ทกุญแจเลยนี่มีกุญแจมา ทำไฟเลี้ยวทำอะไรได้ ได้นะ นี่ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับผม คัสซีเป็นคัสซีของมิตซู นะครับผมมิตซูไซโคลนมิตซู แอล สองร้อยเลยนะฮะ คัสซีเขาอย่างดีนะมองเห็น ตัวลูกเกียร์ slow อยู่นะครับผม เสริมแหนบเสริมอะไรมาคัสซีดีครับผม ยางก็เป็นยางบ้างครับผมเหมาะมากกับงานตะกุยนะครับ ตัวกระบะพื้นนี่เราทำการปู ปูเรียบร้อยแล้วครับผมเจาะรู ใส่พวกแป๊บ กั้นระวางนะครับผมไปขนพวกยูคาขนพวก สินค้าทางการเกษตรต่างๆก็ได้ครับผมหรือจะไปทำกระบะเองก็ได้นะครับ นี่ นะ ก็อีแตนคันนี้เขาทำมาค่อนข้างที่จะ อู่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะ นี่ครับ อู่พรการเกษตรนะ จากอู่พรการเกษตร รูปทรงดีไซน์เขาก็ได้อยู่นะครับผม แบบ โล่งๆกระทัดรัดดีนะครับผม ยางขอบสิบสี่นะครับผมล้อหน้านะครับผม ก็คัสซี่ดีไม่มีผุนะรับประกันนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับผมก็มี กล่องวางพวกอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ นี่ คัสซี่สวยรับประกันครับผม ใครสนใจก็ มาดูได้ที่บุรีรัมย์ ร้านเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ นะ นะเดี๋ยวผมจะทำการทดทดลองระบบนะ เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ นะครับ เครื่องเป็นคูโบต้า อาร์ ที ครับผมเก้าสิบแรงนะครับ เก้าแรงเก้าแรงนะเป็นเครื่อง เครื่องคัดเกรด เอ นิ่มนวลตัดง่ายเสียงนิ่มนะครับผม อืม สตาร์ทติดง่ายครับผม เครื่องไม่รวมนะเครื่อง ไม่ควันนะไม่ควัน เครื่องไม่ควันนะเครื่องแน่นฟิต อยากได้พร้อมเครื่องผมก็ขายแยกก็ได้ เดี๋ยวจะลองไป จะลองดู จะลองเกียร์ เดินหน้า โอ้เบาวิวนะครับผม เบรก เบรกอยู่เบรกดี ถอยหลัง อันนี้เกียร์ปกตินะเกียร์ปกติ เดี๋ยวผมลองเกียร์ slow ฮะเนี่ย เดี๋ยวเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งใช้เกียร์ slow นะฮะ นี่ใช้นี่ใช้ slow แล้ว นี่ slow ใช้ slow มันก็จะ slow slow นะครับ แต่ว่ากำลังเขาจะแรงกว่า ธรรมดา นี่ใช้เกียร์ slow ฮะ ตัวนี้นะครับ เกียร์ slow เกียร์สอง นี่เกียร์ slow เกียร์สองนะ ที่เขาเรียกเกียร์ slow คือกำลังเขาจะได้นะครับผม เกียร์ slow ก็จะ slow slow ช่วย แบบบรรทุกหนักๆนะครับผม slow ถอยหลัง ประมาณนี้นะครับผม ขับสบายครับผม พวงมาลัยอาจจะ ไม่ใช่ power แต่ว่าก็ ขับง่ายครับผมขับง่าย ตอนนี้ผมปลดแล้ว ไม่ได้ไม่ใช้ slow เพราะว่าเราใช้ใช้ปกติ แต่ใช้ slow ก็ต่อเมื่อว่า เราบรรทุกหนักๆนะครับผม ใครสนใจผมขายนะฮะ ห้าหมื่นแปดพันพร้อมเครื่อง แยกเครื่องขาย สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ไวๆเลยครับใครสนใจมาเอาที่ร้านเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผม <laughs> เออ รีบตัดสินใจครับผมราคาไม่แรงนะ ไล่เกียร์สโลว์อ่ะเอา นะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะ ที่ติดตามรับชมครับผม เครื่องยนต์สวยๆเลยฮะ ประมาณนี้ครับผม อันนี้เกียร์สโลว์นะฮะ เอ้สวยๆเลยครับผม <coughs> ขายไม่แพงฮะ